สวัสดีครับนะครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ บรรยากาศเย็นจ่อยๆนะครับ วันนี้นะครับ ไอ้หนุ่มนอนนานี่แหละคนทำดินปลูกนะครับ จะพามาดูนะครับ แปลงผักนะครับ แปลงผักหลังบ้านนะครับ ทางบ้านนี่ครับโอ้โหใช้ดินตัวเองนะครับ พี่น้องนี่ เนี่ยดินที่ผมหมักนะครับ หมักแล้วก็ปลูกกินเองนะครับ เนี่ย เป็นผักหอมพี่น้องดูดีครับบักพริก อันนี้ปลูกไม่เยอะครับ ปลูกแค่พอกินนะครับ เนี่ยถ้าเรามีพื้นที่นะครับ มีกระถางก็เอาดินนะครับ เนี่ย มาปลูกพืชปลูกผักได้นะครับ นี่ก็จะเป็นเบี้ยเบี้ยมะเขือครับเนี่ยใช้ดินตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ ดูเลยครับ เผื่อใครอยากได้ดินปลูกหนุ่มนอนนานะครับ ไปไว้ปลูกผักรับประทานเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกระหล่ำนี่ออมไป ปลูกว่าหลายครับพี่น้องปลูกนี่ซ้ำนี่แหละครับ ปลูกไว้กินปลูกไว้โชว์ปลูกตรวจสอบคุณภาพดินของเรานะครับ การตรวจสอบคุณภาพดินที่ที่สุดก็นี่นะครับ ให้พืชนี่นะครับ เป็นตัวตรวจสอบนะครับ มันไม่มีเครื่องมือไหนที่ดีกว่าพืชนะครับ ถ้าพืชงามนะครับ ผักงามนะครับ ดินก็ต้องดีครับ เครื่องมือตรวจสอบอันไหนนะครับกระสู่ พืชว่าไรนะครับ เบิ้งครับบักพริกไปใกล้ๆไปได้ครับ ตาอ่อนซ่อนบ่คุณนะ ผักหอมบัวพี่น้องเอ้ยนะครับ อ่า เอาฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผู้ใดอยากได้ดินปลูกนุ่มนอนนานะครับก็ นี่แหละครับ สอบถามกันมาได้เลยนะครับ หรือว่าวัสดุปลูกต่างๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ